ก็มาพูดถึงเรื่องหนังสือเล่มใหม่ก็คือแบบฝึกหัดเศษส่วน อันนี้ก็คือผมพรีวิวให้ดูว่าปกมันเป็นประมาณไหน เป็น EBook นะครับ แล้วก็ใครที่อยากเรียน หนังสือ ออนไลน์ก็คือบอกได้นะครับ แล้วก็มี หนังสือหลายเล่มขายใน ซี เอ็ด อันนี้ผมโชว์ให้ดูก่อนก่อนเข้าเรื่องกันละกันเนี่ยนะครับ มีหนังสือพหุนาม มีตรีโกณ มีสรุปสูตรพื้นที่ผิวและโจทย์ด้วยนะครับ เป็น EBook มีความเร็วความเร่งและการเคลื่อนที่ มีสมการ ศูนย์ หนึ่ง มีหนังสือเพลง ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็เป็นนิยาย แล้วก็มีอยากลาออกจากงานมาเปิดร้านโดนัท แล้วก็มี ไปติดตาม เขาเรียกอะไรนะ ดูคลิปสอนติวเตอร์ได้ที่ TutorLofi นะ T U T O R L O F I มีเพลงฟังด้วยนะครับ เล่าให้ฟังก่อนว่าเรามีหนังสือเป็นระยะระยะออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งตำราเรียนด้วย แล้วก็มีอันนี้ผมให้ดูนิดนึง ก็คือ มีช่องเพลงนะครับ เป็น at มีตัว at A ตัว at sign กลมๆ แล้วก็มี P E A K มีเพลงให้ฟังนะครับ พี่เอกนะครับ เนี่ยก็เข้าไปฟังเพลงกันได้ นะครับ ในนี้ แล้วก็อย่างที่บอกว่า TutorLofi ก็ ก็เข้าไปฟัง เข้าไปดูวิดีโอได้นะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องเศษส่วนหนังสือเล่มใหม่ นะครับ แล้วก็ มาพูดถึงหนังสือเล่มใหม่ ที่ออกมาก็คือปูพื้นสำหรับประถมปลายสอบเข้าป หก สอบเข้าม หนึ่ง เออ ช่วงนี้มีสอบเข้าพอดีเลย จะสอบอยู่มกรากุมภาเหมาะเลยป หก สอบเข้าม หนึ่ง แล้วก็มต้นน่ะนะครับ รวมไปจนถึงมปลายแบบพื้นฐานอย่างง่ายๆ คนที่ยังไม่แน่นก็มาอ่านได้นะครับ หนังสือเนี่ยเป็น EBook ก็ประมาณนี้นะครับ ในนี้มีไลน์ให้ดูด้วย I am Monday แล้วก็มี YouTube TutorLofi มีคลิปตัวอย่างสอนอย่างเช่นคลิปนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบหนังสือ คือถ้าผมมีความรู้สึกว่าถ้าก็อยากเป็นเล่มจริงก็ประมาณ อยากให้มันเป็นเล่มประมาณเนี้ย ทีนี้ก็มาดูว่ามีเรื่องของอะไรบ้าง มีหนังสือรวมโจทย์นะครับ เป็นแบบฝึกหัดเศษส่วนรวมโจทย์ ประมาณ ยี่สิบ ชุดนะ ถ้าจำไม่ผิด สองร้อย หน้าโดยประมาณเกือบเกือบสองร้อย สองร้อย นิดๆอะไรเงี้ย สี่ร้อย กว่าข้อก็คุ้มเลยนะครับ คือใครที่หาโจทย์ทำอยู่แล้วมีเฉลยด้วยนะ มีเฉลยด้วย ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะจะลำบากน้องต้องไปนั่งคิดเองหรือไปลำบากใครคนอื่น ก็ มาดูกัน ก็มีวิเคราะห์โจทย์นะครับ มีวิเคราะห์โจทย์ให้ เออ มีวิเคราะห์โจทย์ให้ แล้วก็ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด ก็เรียบเรียงจากง่ายไปหายาก มันจะมีโจทย์เรียงไปตั้งแต่ชุดหนึ่ง ชุดสอง ชุดสาม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้นักเรียนใช้ในการทบทวนและทำความเข้าใจเนื้อหานะครับ โอเค แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้มี เรื่องของ มีหัวข้อ scope อะไรบ้างกรณีที่เป็นม.ต้นจริงๆป .หก ก็ใช้ได้แล้วนะคนที่จะสอบเข้าสาธิต เตรียมอุดมหรือสวนกุหลาบเทพศิรินทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับระดับม.ต้นก็มีความหมายของเศษส่วนมีตัวเศษตัวส่วนนะครับก็อธิบายให้ฟังว่าสามส่วนสี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะสีแดงดีกว่าเนาะแล้วก็มีเศษส่วนอย่างต่ำอันนี้ก็ความหมายคร่าวๆนะครับอันนี้ก็รู้อยู่แล้วอย่างต่ำใช่ไหม ถ้าใครไม่ไม่มั่นใจอ่ะ ก็ทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้ก็มีคอร์สสอนออนไลน์ได้อยู่ไหนก็สอนได้เศษเกินจำนวนคละนะครับ ตัวอย่างแบบนี้อันนี้เป็นพื้นฐานเฉยๆนะผมให้ดูนะครับว่ามีตัวอย่างให้ดู แล้วก็มาดูโจทย์กันอ่าทดสอบก็ได้น้องทดสอบก็ได้นะครับว่า ว่าทำได้ไหม โอเคเดี๋ยวพี่จะ test ให้ดูอ่ะลองดู pause pause นะครับ ถังใบหนึ่งอ่ะมีน้ำอยู่เต็มถังวันแรกใช้ไปเศษหนึ่งส่วนสามของปริมาตรทั้งหมดวันที่สองใช้น้ำไปอีกหนึ่งส่วนสองของปริมาตรที่เหลือจากวันแรกยังมียังเหลือน้ำอยู่ถังหกสิบลิตรถังถังน้ำใบนี้มีความจุทั้งหมดกี่ลิตรอ่ะพอสลองทำดูนะครับลองทำดูปึ้งอ่ะพี่แอบเฉลยเลยก็ก็บอกว่า หัวข้อนะครับเวลาในหนังสือเราก็จะมี step แบบนี้นะไล่เป็น step ออกมานะครับก็ หาเขาบอกหาส่วนของน้ำที่เหลือจากใช้วันแรกเขาบอกว่าถังใบหนึ่งมีน้ำอยู่เต็มถังมีน้ำอยู่จำนวนหนึ่งใช้ไปใช่ไหม หนึ่งส่วนสามนี่ไงก็เอามาลบก็จะเหลือสองส่วนสามของถังเห็นไหมเข้าใจง่ายไหมถูกไหมเออวันที่สองใช้ไปอีกหนึ่งส่วนสองของปริมาตรที่เหลือจากวันแรกมันแปลว่าอะไรใช้ไปหนึ่งส่วนสามก็เหลือสองส่วนสามใช่ไหม อันนี้ step ที่สองนะใช้น้ำไปหนึ่งส่วนสองใช่ไหมของของของที่เหลือจากวันแรกใช่ไหมก็เอาหนึ่งส่วนสองเข้ามาคูณก็เลยเหลือหนึ่งส่วนสามของถังใช่ไหมสรุปว่าใช้น้ำไปหนึ่งส่วนสามวันแรกใช้ไปเท่านี้วันที่สองใช้ไปเท่านี้ใช่ไหมใช้ไปทั้งหมดก็เหลือสองส่วนสามของถัง แล้วน้ำมันมีทั้งหมดหนึ่งใช่ไหมตัวแรกแล้วก็ไปลบที่ใช้ไปใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เลยเหลือเป็นหนึ่งส่วนสามของถังซึ่ง ซึ่งถังนี้มันหกสิบใช่ไหมใช่ไหม ใช้ไปเท่าไหร่เหลือหนึ่งหาส่วนของน้ำที่เหลือเหลือหนึ่งส่วนสามแสดงว่าถังก็ต้องมีคูณละคูณสามเนี่ยเพราะมันมี เหลือหนึ่งในสามใช่ไหมเพราะนั้นมันก็ต้องคูณสามเข้าไปก็เป็นร้อยแปดสิบลิตรโอเคไหม น้องไม่ต้องรีบอย่างพี่นะอันนี้พี่รีบสอนเพราะว่าคลิปไม่อยากให้มันนานเกินเพราะนี่มันก็ก็ห้านาทีละนะครับ ก็ไม่ได้อยากให้มันนานขนาดนี้แต่ว่าไม่เป็นไรน้องก็ค่อยๆทำไม่ต้องมารีบตามพี่อ่ะเราทดสอบข้อที่สองดู นะ ป้าอารีมีที่ดินแปลงหนึ่งเอาแปลงหนึ่งอีกแล้ววันแรกปลูกผักปลูกผักไปหนึ่งส่วนสี่ของทั้งหมดวันที่สองปลูกผักเพิ่มอีกเพิ่มอีกหนึ่งส่วนสามใช่ไหมของที่ดินที่เหลือจากวันแรกของที่ดินที่เหลือจากวันแรกอันนี้มีประเด็นนะ เออจากวันแรกใช่ไหม ยังเหลือที่ดินอีกหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางวา เอาพอสห้าสี่สามสองพอส น้องก็ไปดูคนที่ทำพอสไปแล้วก็มาดูนะครับ โอเค หาส่วนของที่ดินทั้งเหลืออ่ะอันนี้นะเนี่ยหนึ่งไง ใช่ไหมหนึ่งแล้วก็ไปลบหนึ่งส่วนสี่ ปลูกผักไปหนึ่งส่วนสี่ก็เลยเหลือสามส่วนสี่ของที่ดินทั้งหมด ได้อยู่เนาะไม่ยากมาก step สองเนี่ยไหม ปลูกไปหนึ่งส่วนสามของที่เหลือก็หนึ่งส่วนสามเหลือของสามส่วนสี่ก็เอามาคูณก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ของทั้งหมดโอเคไหม ฉะนั้นหาส่วนของที่ดินที่ปลูกไปแล้วทั้งหมดเห็นไหม ครูทำครูทำมาให้ ก็ละเอียดนะแบ่งเป็น step เนี่ย step หนึ่ง step สอง step สามใช่ไหมครับ น้องสามารถฝึกโจทย์ได้ด้วยตัวเองเลยหรือผู้ปกครองจะเอาไปช่วยสอนสอนลูกก็ได้นะครับหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่ก็เป็นสองส่วนสี่ทำเป็นอย่างต่ำก็เหลือหนึ่งส่วนสองของที่ดินทั้งหมด ทีนี้เหลือที่ดินเท่าไหร่ที่ดินมีทั้งหมดหนึ่งตอนแรกลบไปหนึ่งส่วนสองของอันนี้ก็เลยเหลือหนึ่งส่วนสองของที่ดินทั้งหมดเห็นไหมทีนี้เขาบอกว่าอะไร โจทย์ยังบอกว่าที่ดินเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาก็คือหนึ่งส่วนสองอ่ะสองส่วนอ่ะมีตั้งเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบฉะนั้นจริงๆแล้วมันมีเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งมีหนึ่งร้อยห้าสิบครึ่งหนึ่งก็ต้องคูณสองไง ครึ่งหนึ่งยังหนึ่งร้อยห้าสิบเลยสองเท่าก็สามร้อยตารางวา โอเคไหม โอเคเนาะ เออใช้ได้เนาะใช้ได้ใช้ได้นะครับ คนที่เริ่มแบบเอ๊ะอะเออ ก็ลองเอาไปอ่านดูนะครับหรือถ้าไม่ไหวจริงก็โทรกริ้งกลางมาสอบถามให้พี่สอนให้ก็ได้อยู่ไหนก็ได้นะออนไลน์อ่ะมันไม่ได้จำกัดพื้นที่นะครับ ขอให้เข้าใจว่าและอย่างโจทย์ของเราก็ไล่ step มีตั้งเกือบ สองเท่าไหร่นะ สี่ร้อยกว่าข้อเลยนะยี่สิบกว่าชุดชุดหนึ่งก็ ยี่สิบสามสิบข้ออ่ะขนมเค้กก้อนหนึ่งมีน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเดี๋ยวนะพี่ control หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมอ่ะหน่วยเป็นกรัมนะตัดแบ่งให้เพื่อนสามคนอ่ะเพื่อนสามคนใช่ไหมสมมุติว่าชื่อ A ชื่อ B ชื่อ C แต่ก็ไม่สำคัญหรอกคนแรกได้หนึ่งส่วนห้าของทั้งหมดอ่ะคนแรกได้หนึ่งส่วนห้าคนที่สองได้หนึ่งส่วนสามของทั้งหมดหนึ่งส่วนสามอ่ะ step หนึ่งเขาบอกคนแรกและคนที่สองได้รวมกันก็หนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนสามเอ้ยเข้าใจได้นี่ไง ใช่ไหมก็เอามาบวกกัน ก็ได้เป็นแปดส่วนสิบห้าของทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วคนที่สามได้หนึ่งส่วนสองของที่เหลือแปลว่าอะไร มีทั้งหมดหนึ่งส่วนหนึ่งชุด ใช้ไปแล้วแปดส่วนสิบห้าแบ่งไปแล้วก็เหลือเจ็ดส่วนสิบห้าของทั้งหมดใช่ไหม ใช่ไหมเออ แล้วคนที่สามได้หนึ่งส่วนสองของที่เหลือก็คือหนึ่งส่วนสองของที่เหลือเจ็ดส่วนสิบห้านี่ไงของที่เหลือที่เหลือที่เหลือก็เป็นเจ็ดส่วนสามสิบของทั้งหมดได้เนาะ เออ ทีนี้ หาส่วนที่เหลือของเค้ก เออก็เอาเท่าไหร่ ส่วนที่เหลือก็เอาส่วนที่เหลือจากคนแรกเจ็ดส่วนสิบห้ามาลบเจ็ดส่วนสามสิบของคนที่สามที่ได้รับก็เหลือเจ็ดส่วนสามสิบของทั้งหมดอันนี้ step สี่ ก็แอบยากหน่อย ส่วนห้าก็คือ มันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะโจทย์นะ ขนมเค้กมีพันมีพันห้าร้อยกรัมใช่ไหม น้ำหนักเค้กที่เหลือใช่ไหมก็เจ็ดส่วนสามสิบก็ไปคูณพันห้าร้อยใช่ไหมครับก็เอา ก็เอามาคูณกันก็ได้สามร้อยห้าสิบ จริงๆเขาก็ตัดใช่ไหมเนี่ยตัดศูนย์ใช่ปะ สามห้าสิบห้านี่เขาก็ได้ตัดเจ็ดห้าสามร้อยห้าสิบกรัม ก็คำตอบจะเหลือขนมเค้กอีกสามร้อยห้าสิบกรัม อันที่หนึ่งพอได้เนาะ อันที่สองก็พอได้เนาะ อันที่สามพอได้ อันที่สี่แอบยากนิดหนึ่งเนาะ หาส่วนของเค้กที่เหลือทั้งหมด ใช่ไหม เออ ส่วนของเค้กที่เหลือจากสองคนแรกคือเจ็ดส่วนสิบห้าใช่ไหม คนที่สามที่ได้รับเป็นเจ็ดส่วนสามสิบ อยากรู้ว่าเหลือจริงๆเท่าไหร่ก็เอาคนแรกเหลือจากสองคนแรกมาเจ็ดส่วนสิบห้า แล้วไปลบเจ็ดส่วนสามสิบที่คนที่สามได้รับ อันนี้แอบยากนิดนึง แต่ก็ได้นะค่อยๆคิดเนาะ โอเคไหม โอเคอยู่เนาะ เออ คลิปมันยาวเดี๋ยวคงต้องให้น้องเขาตัดคลิปเป็น short ให้ละกัน พี่ทำไปเรื่อยๆนะ เพราะก็ไม่ได้อยากรีบมาก เอาอีกข้อหนึ่งนะ มีมีเอาเอาเอาไปหน่อยแล้วกันเนาะ เศษส่วนนะครับ ใครที่อยู่ป หก สอบเข้าม หนึ่ง ช่วงนี้สอบพอดีก็ชุดนี้สี่ร้อยกว่าข้อแจ่มๆเลย ข้อยี่สิบ พนักงานทำงานหนึ่งใช้เวลายี่สิบสี่วันจึงจะเสร็จ หลังจากทำงานไปได้หนึ่งส่วนสามของงานทั้งหมด พนักงานเริ่มทำงานเร็วขึ้นเป็นสองเท่า งานที่เหลือจะเสร็จในกี่วัน โอเค งานที่เหลือจะเสร็จในกี่วัน ในกี่วัน อ่ะ อันนี้ยากเนาะ ถ้าเป็นข้อสอบสอบเข้าถือว่ายาก เอาพอสไว้นะ แล้วลองทำนะ พร้อม step ที่หนึ่ง เขาบอกว่างานทั้งหมด สมมติให้งานทั้งหมดคือหนึ่งหน่วย อ่ะ เข้าใจได้ ทุกครั้งที่ผ่านมามันก็หนึ่งหน่วยใช่ไหม ทำงานไปแล้ว ถ้าทำหลังทำงานไปแล้วหนึ่งส่วนสาม โอเคไหม นี่ไง ทำงานไปแล้วหนึ่งส่วนสามของทั้งหมด โอเค เข้าใจได้ วันนั้นงานที่เหลือก็เอาหนึ่งมาลบหนึ่งส่วนสาม เฮ้ย อันนี้เข้าใจได้นะ มันคล้ายๆ step คล้ายๆที่ผ่านมา เข้าใจยากอยู่นะ เหลือสองส่วนสามของทั้งหมดใช่ป่ะ แล้วเขาบอกว่าไงต่อนะ ข้อสี่นะ หา step สี่ หาเวลาที่ใช้ทำงานในช่วงแรก เอ่อ ทำงานหนึ่งส่วนสามของทั้งหมดใช้เวลาไป โจทย์อยู่ไหนอะอ๋อ พนักงานทำงานหนึ่งใช้ใช้ไปยี่สิบสี่วัน เอ่อ ครูลืมลืมลืมดูนะ นี่ยี่สิบสี่วันนะ ทั้งหมด แล้วทีนี้เขาบอกว่าอะไรนะ ทำงานไปหนึ่งทำงานไปใช้ไปหนึ่งส่วนสามของทั้งหมดก็เอาหนึ่งส่วนสามไปคูณยี่สิบสี่ มันก็เลยได้แปดวัน โอเคมา step สี่แอบยากนิดหนึ่งก็ไม่ยากอะเนาะ แล้วทีนี้ก็บอกว่า ก็แสดงว่าเขาบอกหาเวลาทำงานในภาวะปกติสำหรับงานที่เหลือ ก็แสดงว่าถ้าทำงานปกติงานที่เหลือจะอีกสองส่วนสามใช่ไหม สองส่วนสามของยี่สิบสี่เพราะว่าเมื่อกี้เราแล้วหนึ่งส่วนสามไง ก็เอาหนึ่งไปลบหนึ่งส่วนสามก็ได้สองส่วนสามใช่ไหม เออ ก็ของยี่สิบสี่วันงานทั้งหมดยี่สิบสี่ก็เป็นสิบหกวันใช่ไหมสิบหกวันงานที่เหลือ ทีนี้เขาก็บอกว่า คำนวณงานที่เหลือเมื่อทำงานเร็วขึ้นสองเท่า แปลว่าเดิมทีอ่ะมันต้องสิบหกแต่มันสองเท่ามันก็ไปหารสองมันก็เลยตอบแปดวัน แอบยาก งานที่เหลือจะเสร็จในแปดวัน แอบยากอยู่ แต่ถ้าเราฝึกเยอะๆใช้ได้นะครับ ก็ ครูก็มีโจทย์แบบนี้ เล่มนี้โจทย์ดีทีเดียว แล้วก็แอบอ่ะแถมให้อีกข้อแล้วกัน เนาะไหนๆก็ไหนๆละไม่รีบ มานี่ ไหนๆก็ไหนๆละมาดูกันยาวๆเลยใครชอบก็มา กดสั่งซื้อแล้วก็กดบอกโทรมาเรียนบอกหนูอยากเรียนค่ะผมอยากเรียนครับก็ได้อะพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งสองร้อยคนเป็นผู้หญิงสามส่วนห้าของทั้งหมดอ่า ในจำนวนนี้ในสามส่วนห้าเนี่ยเป็นผู้หญิงเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นตำแหน่งผู้บริหารอุ้ยอันนี้แอบแอบยาก อยากทราบว่าพนักงานหญิงที่ไม่ได้ทำงานตำแหน่งบริหารกี่คนไม่ได้ทำงานบริหารนะ กี่คน ก็เป็นผู้หญิงทั้งหมดอะไรสองส่วน สามส่วนห้าอันนี้โจทย์บอกสามส่วนห้า ของสองร้อยมันก็เลยบอกเป็นผู้หญิงอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบคนเคลียร์ ใช่ปะ เขาบอกหาส่วนของพนักงานหญิงที่ไม่ได้ทำงานตำแหน่งบริหารจากเดิมมีหนึ่งใช่ปะบริหารไป หนึ่งในสี่ ก็แสดงว่าไม่ได้ไม่ได้บริหารสามส่วนสี่ของพนักงานหญิง สามส่วนสี่ก็คือตัวเลขนี้นะ ใช่ไหม แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบคนคือพนักงานหญิง แสดงว่าที่ไม่ใช่บริหารก็คือเท่าไหร่เก้าสิบคน ยากไหมแอบยากอยู่นะ ก็ไม่หมูเนาะใช่ไหมฝึกเนาะฝึกเราต้องฝึกนะครับเราต้องฝึก ข้อสิบเก้าอีกนิดนึงสิบเก้าสมุดเล่มละอันนี้ไม่ยากเนาะ เล่มละสิบสองเศษหนึ่งส่วนสองปากการาคาด้ามละเท่านี้ถ้าซื้อสมุดสองเล่มอ๋อนี่ไงปากกาสามด้ามต้องจ่ายโอ้ยอันนี้หมูเลยนะหมูไหมหมูเนาะ ทำเป็นเศษเกินอ่ะอันนี้เขาลดจำนวนอะไรนะเศษเกินอันนี้เขาก็ลดทำเป็นเศษเกินว่าอันนี้เขาเช็คว่าคุณทำเศษเกินได้ไหม ใช่ไหมครับ แล้วค่าสมุดสองเล่ม สมุดสองเล่มก็อันนี้คือสมุดใช่ไหมก็เอาสองเล่มมาคูณก็ได้ยี่สิบห้าบาท ส่วน ปากกาสามด้ามใช่ไหม มันด้ามละสามสิบเอ็ดใช่ไหมเขาก็เอาสามด้ามมาคูณใช่ไหมก็ได้เท่านี้เป็นของปากกาเงินที่ต้องจ่ายทั้งหมดก็เอามาบวกกันเฉยๆ อันนี้ก็ ซ้อมขำๆประมาณนี้นะครับ โอเคก็อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกว่าเรามีหนังสือขายใน ซี เอ็ด หลายเล่ม แล้วก็เป็นตำรา EBook หมดแล้วพร้อมน้องสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับเอาซื้อไปใช้ EBook ได้เลยหรือใครเรียนแล้วไม่เข้าใจก็ หรือดูตัวอย่างใน TutorLofi เบอร์โทรก็มีไลน์ก็มีนะครับใน TutorLofi นะครับเออมีนะ ทีนี้ ก็ ให้ดูแล้วว่ามี ตัวเพลงก็คือ Peak นะครับ P E A K มี at peak แล้วก็สองเก้าสี่เจ็ดตรงนี้ ก็เข้าไป search ดูแล้วก็สมัคร Subscribe กดฟังเพลงได้เรื่อยๆเพลินๆฟังไปทำโจทย์ไปก็ได้นะครับหรือใครอยากจะซื้อหนังสืออื่นพี่จะเอาขายใน Google Play ต่อไปนะครับตอนนี้พี่มีหนังสือนิยายปราสาทพิษพิไลนะครับก็คือขายใน Google Play ก็ Google Play เขาลดราคาให้ด้วยจนช่วงนี้นะณเวลาที่น้องเห็นก็ไม่รู้จะลดราคาราคาเต็มสี่ร้อยเหลือแค่สองร้อยเจ็ดสิบสองเองนะครับใน Google Play กด search ชื่อ เอกธรรมกลางได้เลยนะครับสระเอออ่างกอไก่ธรรมกลางนะครับ แล้วก็เนี่ยชื่อนึงคือปราสาทพิษพิไลและคดีฆาตกรรมปลาทูและเจ้าบ่าวเป็ดที่หายไป โอเค ก็คือเข้าไปดูใน Google Play ได้เลยนะ นี่ก็เป็นเรื่องย่อมี e-book อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็ใน ซี เอ็ด ก็จะมีหนังสือหลายเล่มของชื่อนะครับ ก็ search ไปว่าเอกธรรมกลางเนี่ยนะครับ search ไปเลยเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยมือขึ้นมาเนี่ย search ไปว่าเอกธรรมกลางก็จะเจอเนี่ยหนังสือของพี่เอกหมดเลย นะครับ เนี่ยก็ scroll ให้ดูว่ามี มีตรีโกณมีพหุนามมีฟิสิกส์มีอยากลาออกจากงานมาเปิดร้านโดนัทมีสรุปสูตร พื้นที่ผิวและปริมาตรพร้อมโจทย์มีเพลงฝรั่ง แล้วก็มี For Love รักนิรันดร์แล้วก็ปราสาทพิษพิไลเป็นนิยายสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมเนาะ เออแล้วก็ยังมีนี่อีกเห็นไหม มีเลขยกกำลังอีกนะและนี่สมการศูนย์หนึ่งแล้วก็เล่มที่ปัจจุบันคุยกันอยู่ก็เป็นเศษส่วนนะครับ หนังสือเยอะแยะเลยมากมายก่ายกองแล้วก็ ใครอยากจะ ติวใช่ไหมครับ ติวก็ เข้าไปดูได้ T U T O R TutorLofi L O F I นี่นะ ไม่ใช่ดิ ต้องติดกันใช่ไหม ติดติดกันเนาะเนี่ย F I อ่านี่ TutorLofi นะครับนี่มีเพลงด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะ คือมันจะมีคลิปสอนตัวอย่างวิธีการต่างๆไงมีมีเพลงตารางธาตุบอกรักเธอด้วยนะมี Beach Music ก็เป็น instru ว่าเพลงบรรเลงเบาๆแล้วบรรยากาศไหนก็รักคุณนะครับ แล้วก็มีวิดีโอสอนสมการการเลขยกกำลังโจทย์ฝึก มี หนังสือ EBook ต่างๆน้องก็เข้าไปดูได้แล้วพี่จะพยายามอัพให้มันอัปเดตเรื่อยๆนะครับ โอเคขอบคุณมากวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ใครที่เรียนไม่เข้าใจก็โทรมาไลน์มาสอบถามเรียนออนไลน์ได้นะไม่ต้องเกรงใจสอนได้จาก ไม่เป็นเลยจากพื้นฐานไม่ค่อยดีเป็นพื้นฐานเป็นคนที่เก่งขึ้นมาได้เลยฟังเพลงตารางธาตุก็ได้นะใครขี้เกียจท่องนะ เออประมาณนี้นะครับ